สวัสดีค่ะ รีวิวก่อสร้างบ้านวันนี้พามาชมบ้านยกใต้ถุนสูง BP ยี่สิบห้า ที่จังหวัดนครนายกค่ะ เป็นอีกหลังที่มีความพิเศษแตกต่างจากบ้านหลังอื่นๆ โดยทางเจ้าของบ้านได้ปรับแบบบ้านมาตรฐาน ซึ่งเป็นบ้านคอนกรีตเสริมเหล็กให้กลายเป็นบ้านไม้ทั้งหลังได้อย่างสวยสดงดงามมากๆ โดย BP ยี่สิบห้า นั้นถูกออกแบบให้เป็นบ้านเพื่อการพักผ่อนของครอบครัว มีพื้นที่ทั้งส่วนระเบียงด้านบนบ้านขนาดใหญ่ เพื่อใช้ทำกิจกรรมต่างๆในครอบครัว ที่สามารถใช้นั่งเล่นชมวิวรอบๆตัวบ้าน และยังมีพื้นที่ใต้ถุนบ้านไว้เป็นพื้นที่สารพัดประโยชน์อย่างกว้างขวางอีกด้วยค่ะ โดยในส่วนนี้จะเห็นถึงการนำไม้มาทำเป็นเสาบ้านขนาดใหญ่ ซึ่งมีความคงทนแข็งแรงมากเลยทีเดียว ในส่วนรอบบ้านก็ยังมีการจัดสวนโดยเน้นเป็นสนามหญ้าและพันไม้ไทย เพื่อให้เข้ากับตัวบ้านอีกด้วยค่ะ ทางบ้านป่าตาลต้องขอขอบคุณเจ้าของบ้านทุกหลังที่ได้ส่งภาพเข้ามารีวิวกันนะคะ และท่านที่สนใจแบบบ้านก็สามารถติดต่อสอบถามตามช่องทางที่ได้แจ้งไว้ได้เลยค่ะ ฝากติดตามการรีวิวแบบบ้านหลังอื่นๆได้ในโอกาสต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ